หมดอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆ นะครับ วันนี้อยู่กับร้าน ท.มอเตอร์นะครับ สาขาบ้านขี้เหล็กนะ ร้านช่างแท่งนะครับ มาดูวัยรุ่นถอดเสื้อทำงานนะครับวันนี้
เคี้ยวใบท่อมเมื่อกี้ มาไม่ทัน
ฮะ
เคี้ยวใบท่อมเมื่อกี้เอง
วันนี้แปลก วันนี้ทำไมได้ถอดเสื้อ
โดนฝน
ฮะ
โดนฝน
ใช่ไหม
ใช่
อยากโชว์ง่ามหรือเปล่า
ใบท่อมตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ไอ้เชื่อถาม
แน่นอนเนี่ยวัยรุ่น
แล้วลูกชิ้นใส่ซองไป
กินแต่เช้าเลยนะน้ำกระท่อมอ่ะ
ไม่ได้กินน้ำ
เคี้ยวเหรอ
เคี้ยว อากะ มันเป็นยังไง ฮะ
อะไร
มันเป็นยังไงใบกระท่อม
ก็ขม
ขมมากไหม
ไม่ ไม่แล้วแต่คน
สุดแล้วมันขมหรือมันไม่ขมเนี่ย มันแล้วแต่ขมเนี่ย
แล้วแต่คน
ไอ้แท่งทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ตั้งมาร์ค มาร์คเครื่อง
ตั้งมาร์คใหม่ อันนี้อะไร มีโอ ยามาฮ่ามีโอ มาร์คเคลื่อนเหรอ ฮะ
เอาอะไร ฮะ เอาไหม ลุง
เออ ขึ้นเสียงแล้ว
ลุง เอาใหม่
สั่งของแต่ละทีมีแต่ มีการขู่
ช่วยได้ส่ง
วันนี้ถอดเสื้อทำงานครับ เนื่องจากออกไปซื้ออะไรเปียกครับ มีโอ
หนาว
ฮะ
หนาวอ่ะ
รู้จักหนาวนี่นี่
รู้เลย
ฮะ
รู้เลย
โอ้ เจหนาวกระท่อมไปเคยมีหนาวนี่หว่า
ใช่เลย
<laughs> เจหนาวกระท่อมไป
เจน้ำฝนเต็มๆ เลย
นี่ใครว่าเคี้ยวน้ำกระท่อมดี <laughs> โดนฝนเนี่ยยิ่งสั่นเลยแล้ว
ไม่ใช่เคี้ยว ไป
มันสู้แดดแต่มันไม่สู้ฝนนะ
เพื่อนผมมันบอกเกือบตายเหรอทำงาน
อะไร
เพื่อนผม
โดนแดดแล้วโดนฝน
โดนฝน
มันสู้แดดแต่มันไม่สู้ฝนหรอ
ว่าเคี้ยวไปแล้วสู้เนาะ เคี้ยวไปยิ่งแต่ขี้เกียจเนาะ
โอ้ มีโอนี่เหมือนจะไม่ล้างมา 10 ปีนะ
10 ปีอ่ะ10 ปีค่อยล้าง
สภาพข้างในนี่ดินประมาณ 2.3 กิโลมั้งนี่
2 ตัน เอาไปด้วย
ต้องล้างให้แกไหมนี่
โอ้รุ่นนี้ต้องล้างหรอก
ล้างแต่คาบู ตั้งมาร์กใหม่ตั้งวาล์ว อันนี้คาบูเพิ่งล้างเสร็จนะครับ
แรง
คาบูมีโอนะ
ก่อนหน้านี้ไปทำมาจากไหน ก่อนหน้านี้ไปทำมาจาก
ตอนไหน
แล้วเนี่ย
นี่ครับเจ้าของรถมาแล้วครับ
ทำตรงไหนบ้าง เอาไอ้นี่ด้วย
อะไรนะ ไอ้นี่ตัวรางโซ่มันเสียแล้วทีนี้มาร์กมันเคลื่อนมันรูดหมดเลย
มันแข็ง
เครื่องใช่ไหม
ไม่ตัวไอตัวยัน ยันโซ่ มันแข็งมันตายตัว มีไหม
ไม่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
มีไหมตัวยัน เนี่ยตัวเนี้ยมันตายตัว
เนี่ย
ปกติมันต้องดีดออกไง ลาโซ่มันวิ่งไง
โซ่ไหนโซ่ในเครื่อง
โซ่ในเครื่องนั่นแหละ
อ๋อ
ปกติมันต้องยันออกด้วย
ถ้าน้อง
อันนี้เป็นตัวเก่าที่เสียนะครับ
ไปดู น้ำมันไอ้เนี่ย มันใส่หมดว่ะ
เดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนใหม่นะครับ
เบรกก็เนี่ย
ไอ้ลูกเคยโอ้ปวดหัวขับพังอีกแล้วไม่ทองมันเนี่ยดูดิ
<laughs> เอากำลังเลย
เนี่ยเขาจับก็อะไรอยู่
วัยรุ่นวัยรุ่น
ดูสดด้วยนะ จากทางไหนทาง ไม่ขับมาแต่ก่อนมันจะซ่อมอะไรเลยอันนี้ขับไปเรื่อยๆไม่รีบไง
ตอนล้างเนี่ย ล้าง
มันไม่เกี่ยวกับถังน้ำมันนะไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
วันนั้นขับไปเพราะว่าเบรกหน้ามันนี่ไงปึ๊บเบรกหน้าอ้าวชิบหายแล้ว
ไปไหนแข็งเหรอ
มันไม่แข็งมันถอดไปเลยมันเบรกไม่อยู่เลยนะ
ไหนกันไหน
นี่ครับเนี่ย น้ำมันหมดหรือเปล่า น้ำมันลิตรหมดครับ
ผ้าเบรกหมด
ฮะ
ผ้าเบรกหมด
จริงป่ะ
หมด ลองดันผ้าเบรกว่ะใส่ผ้าเบรกใหม่แล้วดันน้ำมันขึ้นเลย ถ้าเบรกหมดปุ๊บน้ำมันมันจะมาอยู่ล่างหมด
อ๋อ
นี่มันเริ่มเสียสีแล้วนี่กระเหล็ก
เออใช่ป่ะ
เหล็กกับเหล็กเจอกันแล้ว
แล้วเปลี่ยนเลยเนาะ
ต้องเปลี่ยนใหม่
ลืมดูเนี่ย เป็นไรไม่เป็นไรนะจานเดี๋ยวเป็นไรเนาะ
ไม่มันจะเริ่มกินไปทีละนิดทีละนิด มันจะสึก
แล้วเปลี่ยนเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยมันเริ่มกินแล้วนี่ดูรอยเนี่ย
เปลี่ยนเท่าไหร่
เป็นผ้าเบรกเท่าไหร่แท่ง ผ้าเบรกสเมัท80 บาท
เอามาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเต้เปลี่ยนเลย
จัดไปครับ
เต้เราเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยน
ฝั่งนี้จะให้เจ้าแท่งใส่ ตัว
เปลี่ยนเลย
ยันโซ่นะครับ มีโอ
ไม่รู้กัน
เป็นดิส
ดิด
ดิดดิด ดิดเนี่ยดิด
เป็นดิด
ไม่เปลี่ยน
ผ้าเบรก
ผ้าเบรก
ฝั่งนั้นจัดเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ มีโอนี่ก็หลายปีอยู่ ไม่ปล่อยนี่ไปก่อน
นี่เอาไปล้างน้ำอะไร
พี่บอกให้ล้างผมก็เอาแล้วครับหลัง พี่ไม่ได้บอกให้ล้างน้ำมัน
เอาแล้วเอาแล้ว
ล้างได้ไหม
วัยรุ่นเอาล้างน้ำเปล่า
โอ้ฮะ เออ มือมึงล้างน้ำอะไร
อันนี้เจอเตรนู
โอ้ย
สุดยอดมากวัยรุ่น เอาไปล้างน้ำเปล่า <laughs> ตัวฝาครอบ ปิด ทางโซ่เครื่อง เดี๋ยวจะแท่งล้างนะครับเมื่อกี้วัยรุ่นเอาไปล้างน้ำเปล่านะครับ <laughs> วัยรุ่นนะ คลิปนี้ฝากเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ